กว้างขวางใส่ของได้เยอะ ขับสบาย เครื่องดีเซลประหยัดหรูหราออกงานได้ ลุยได้พร้อมๆกันนะคะ เน้งจะแนะนำเลยว่าเป็น GLC 250D คันนี้วิ่ง 50,000 กว่ากิโล ใหม่เอี่ยมอ่องแค่ไหนนะคะ สติกเกอร์ยังอยู่ โอ้ยหล่อหล่อมากอยากให้เห็นของจริงนะคะ สวัสดีค่ะแฟนเพจ Benz Motor Mall ที่รักทุกคนเลยค่ะ เน้งเองค่ะธิดาวังดำรงเวทเน้งเป็น CEO ของ Benz Motor Mall แล้ววันนี้ค่ะเน้งจะพาทุกคนมาพบกับรถที่เรียกว่า ถ้าใครมีโจทย์ให้เน้งสักคันหนึ่งอะว่าอยากได้รถที่กว้างขวางใส่ของได้เยอะ ขับสบาย เครื่องดีเซลประหยัดหรูหราออกงานได้ ลุยได้พร้อมๆกันนะคะ เน้งจะแนะนำเลยว่าเป็น GLC 250D แล้วคันนี้เนี่ยเป็นตัวท็อปสุดนะคะ เป็นตัว AMG ค่ะ ที่มาพร้อมกับชุดแต่งหล่อๆ และออปชั่นอีกมากมาย วันนี้จะพาทุกคนมาทำความรู้จักกันตั้งแต่ภายนอกยันภายในเลยค่ะสำหรับ GLC 250D นะคะ ก็ออกมาในรุ่นย่อย AMG ตัวท็อปสุดแบบคันนี้ แล้วก็รุ่นย่อย Off Road ค่ะสำหรับตัว AMG แน่นอนชุดแต่งหล่อๆ ทั้งคันนะคะ กันชนหน้ากันชนหลัง สเกิร์ตข้าง แล้วก็ตัวหน้ากระจังที่เป็นโครเมียม 2 แถบแบบนี้นะคะสำหรับตัวชุดแต่ง AMG เนี่ยเน้งมองว่ามันทำให้ความเป็น SUV มันดูsporty แล้วก็ดูหรูหราขึ้นมากทีเดียว รวมทั้งนะคะล้อแม็กที่เป็นลายซี่ถี่นะคะแบบนี้เนี่ยก็ยังมาพร้อมกับขอบ 20 ใหญ่ ๆ อีกด้วย คันนี้เป็นตัวประกอบนอกด้วยค่ะ ถ้าใครยังมีความชอบในส่วนของรถประกอบนอกนะคะ ก็ฟินมากๆเลยคันนี้ นอกจากนั้นมาดูด้านท้ายพร้อมกันนะคะ ด้านท้ายเนี่ยยังมีออปชันดีๆ อย่างตัวฝาท้าย Hand Free Tailgate ที่เราสามารถที่จะเตะ แล้วก็ฝาท้ายก็จะเปิดขึ้นอัตโนมัติอีกด้วย นอกจากนี้รอบคันก็ยังมีกล้องซ่อนอยู่ถึง 4 ตัวหน้าหลังซ้ายขวา ประมวลภาพกันเป็นกล้อง 360 องศา ที่ใช้ง่ายมากๆ เวลาที่เราเข้าเกียร์ถอย เราก็จะประมวลภาพแบบ Bird Eye View ให้เราได้เห็นถึงสิ่งกีดขวางที่มีอยู่รอบคันเลยค่ะ ด้านท้ายนะคะก็ยังมีพื้นที่ใส่ของขนาดใหญ่เลย ที่เราสามารถโยนอะไรเข้าไปง่ายๆ ทั้งจากข้างหลัง หรือต่อให้เวลาที่เรานั่งเบาะหลังเนี่ยเราก็ยังสามารถที่จะเอาของใส่ข้ามศีรษะมานะคะ ก็เรียกว่าสะดวกมากๆ ปิด compartment แบบนี้ตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วเราก็สามารถที่จะกดพับเบาะเวลาที่เราใส่ข้างหลังเนี่ยเฮ้ยใส่ไม่ค่อยพอทำไงดีนะคะ ง่ายนิดเดียวเลย ก็แค่กดปุ่ม อัตโนมัติแบบนี้ค่ะ เบาะก็จะทำการพับลงไป auto ไม่ต้องเดินอ้อมเข้าไปในรถให้ยุ่งยากเลยค่ะ คันนี้วิ่ง 50,000 กว่ากิโล ใหม่เอี่ยมอ่องแค่ไหนนะคะ สติกเกอร์ยังอยู่นะ บอกเลยไม่ใช่รถ 50,000 กว่ากิโลทุกคันนะคะ ที่เจ้าของจะรักษาให้สภาพแบบอารมณ์เหมือน 20,000 กิโลขนาดนี้นะคะ แล้วภายในนี่คือใหม่สวยงามมากๆ ตามเน้งไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ เราจะเข้าไปดูภายในนะคะ ที่หรูหราสมกับความเป็น Mercedes-Benz ผ่านมือจับประตูที่เป็น Keyless Go ถือกุญแจไว้ในมือเรียบร้อย แค่สัมผัสรถก็ปล่อยให้เราเข้าไปเป็นเจ้าของภายในแล้วค่ะ โอ้โห ภายในนะคะ สีดำ AMG ยังหล่อ และที่สำคัญคือใหม่กริบมากๆนะคะ ตัว GLC เนี่ย ตัวเบาะก่อนเลยเข้ามาพร้อมกับเบาะนะคะ 12 ทิศทาง เพิ่มมาจากตัวธรรมดาก็คือมีในส่วนของที่รองน่องตัวนี้ค่ะ ที่ยืดออกมาได้ด้วยสำหรับใครที่ตัวสูงนะคะ ก็จะฟินมากๆเวลาที่ตัวที่รองน่องเนี่ยมันยาวถึงตัวหัวเข่าของเรา นอกจากนั้นภายในเนี่ยเลิศมากด้วย Open Pore Black Ash Wood เขาใช้ไม้ Ash นะ ต้น Ash ของจริงนะคะ ไม้ Ash สีดำนะคะ มา ทำเป็นการตกแต่งภายในรถ โดยต้องใช้มาจากไม้ต้นเดียวกันด้วยนะ เพราะลายมันจะต้องเหมือนกันนะคะทำให้ความหรูหราเนี้ยมันเป็นความหรูหราที่ให้ความรู้สึกแบบใกล้ชิดธรรมชาติด้วย นอกจากนั้นออปชั่นภายในเนี่ยก็ยังดีมากๆ เดี๋ยวเข้าไปนั่งข้างในพร้อม ๆ กันเลยนิกจะพามาดูค่ะ เข้ามานั่งข้างในแล้วนะคะออปชันแรกที่ยิ่งใหญ่อลังการมากๆเลยก็คือหลังคาแก้ว panoramic ที่มันนอกจาก stretch ยาวสองข้างฝั่งนี้เนี่ยมันยังยาวไปจนถึงข้างหลังเรียกว่ายาวแบบเมตรกว่าเลยทีเดียว เปิดหลังคาแก้วออกมานะคะ เราก็จะใกล้ชิดกับท้องฟ้าเป็นอันหนึ่งกับผืนดินได้เลย โอ้โห แสงก็เข้ามาสวยๆ แบบนี้ด้วยทำให้เห็นความงามของภายในได้ชัดยิ่งขึ้น เบาะดำลายไม้ Black Ash Wood ดำคือหล่อมาก แล้วต่างๆเนี่ยคือมีความเขาเรียกว่าอะไรอะ High Gloss Black ดำนะอยู่ตามขอบของช่องแอร์ ตัดด้วยโครเมียม ส่วนนี้คือดำ โอ้ยหล่อ หล่อมาก อยากให้เห็นของจริงนะคะ สวยมากๆเลย ออปชันภายในดีๆ เดี๋ยวจะขอโชว์ตัวเด่นๆเลยนะคะ ทั้งตัวจอที่มีกล้อง 360 องศา โห วิทยุเปิดขึ้นมาเลยนะ เข้าเกียร์ R ให้นิดนึง เกียร์จะอยู่หลังพวงมาลัยค่ะ เพราะว่าเขาเป็นกล้องเป็นเกียร์ Direct Select รุ่นใหม่แล้วนะคะ PRND จะอยู่ตรงนี้ พอกดเกียร์ R ปุ๊บ ภาพ 360 องศาขึ้นมาเลยนะคะ จะเห็นเลยว่าสิ่งกีดขวางรอบรถเนี่ยมีอะไรบ้าง ตัวรถคันนี้เนี่ยนะลืมบอกไปอย่างหนึ่งเป็นสีพิเศษด้วยนะคะ เป็น Diamond White นะคะ ถ้าเป็นตัวประกอบในประเทศจะเป็นขาวอีกเฉดหนึ่ง Polar White นะคะ Diamond White เนี่ยคือขาวประกายเพชร มีประกายเมทัลลิกเพชรนะ เป็นความแบบวิ่ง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 ขับผ่านสะท้อนแสงนี่คือสวยหรูหราดูแพงมากๆนะนอกจากนั้นนะคะ จอตัวนี้ก็ยังเชื่อมต่อกับมือถือเรา ให้รถเนี่ยเป็นลำโพงบลูทูธได้ สามารถใช้ฟังก์ชันอื่น ๆ ได้อีกมากมายเลย ทั้งการตั้งค่าต่างๆ ภายในตัวรถอะไรต่างๆนะคะ หรือจะเป็น Navigator ซึ่งเวอร์ชันนี้เนี่ยเป็นเวอร์ชันที่ Benz เข้าไปร่วมมือกับ Garmin เรียบร้อยแล้ว มันก็จะเป็นเวอร์ชันที่แบบใช้ง่ายใช้สะดวกนะคะ หลายๆ คนก็จะชอบ Navi เวอร์ชันนี้มากกว่า Navi เวอร์ชันเก่ามากๆนะคะ นอกจากนั้นก็ยังตั้งค่าต่างๆได้นะคะ สีไฟ Ambient Light อะไรต่างๆนะคะ อีกอย่างหนึ่งเลยเรามาพูดถึงโหมดการขับขี่กันนิดนึงนะคะ ตัว ของ 250D AMG ตัวท็อปนะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล OM 651 ซึ่งเป็นดีเซลพิมพ์นิยมนะ 2,143 ซีซี ใช้ในเกือบทุกรุ่นของเบนซ์ที่เป็นดีเซล เพราะฉะนั้นดูแลรักษาง่ายอะไรมีเยอะ ช่างซ่อมเก่ง ซ่อมแบบหลับตาซ่อมก็ซ่อมได้แล้วอะเพราะว่ารถมันมีเยอะแล้วมันใช้กันทั่วนะคะสำหรับเครื่องรุ่นนี้ประหยัดน้ำมันวิ่งไกลได้ถึง 13-14 กิโลเมตรต่อลิตร วิ่งในเมืองรถติดๆก็ 11-12 กิโลลิตรดีเซลนะคะแหมในยุคน้ำมันแพงแบบนี้ รถดีเซลเนี่ยแน่นอนเป็นปัจจัยหนึ่งที่หลาย ๆ ท่านก็จะพิจารณาหากันมาก ๆ นะคะ นอกจากนั้นคันนี้ขับขี่ในระบบ 4MATIC ขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ โดยที่รถมันจะคำนวณเองว่า ณ เวลาไหนล้อไหนควรจะหมุนเท่าไหร่ หมุนหน้าหมุนน้อยองศาอะไรยังไงนะคะ เพราะฉะนั้น work แน่นอน ใครที่อาจจะคิดว่า เฮ้ย เอาไปขึ้นเขาลงห้วยบ้างดีกว่า ได้เลย ฟินแน่นอนนะคะ และยังมาพร้อมกับโหมดการขับขี่นะ 5 โหมดด้วยกัน ประหยัดที่สุดก็คือโหมด Eco หน้าจอเป็นสีเขียวนะคะ ไล่มาเป็น Comfort เป็นโหมดธรรมดาของตัวรถ ตัว Sport นะคะ แล้วก็ขึ้นมาเป็น Sport Plus ก็คือตัดระบบช่วยเหลือการทรงตัวใด ๆ ไป และสิ่งที่ชอบมากก็คือ Individual อ่ะ เคยไหมอารมณ์แบบอยากกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำอ่ะ อยากใส่กุ้งแห้งใส่ถั่วแต่ไม่อยากกินเผ็ดอย่างเงี้ย ก็สั่งต้มยำแซ่บๆรสจัดไม่ใส่พริก เหมือนกันนะคะ เครื่องยนต์อยากได้แรงๆอ่ะ เอาเครื่องยนต์แบบสปอร์ต แต่ไม่ชอบแบบพวงมาลัยหนักอ่ะ อยากได้พวงมาลัยเบาๆ แบบโหมด comfort ได้ไหม ได้นะคะ ในขณะเดียวกันอยากขับแบบประหยัดนะ แต่เป็นคนไม่ชอบ auto start stop เคยเจอไหมไม่ชอบให้มันหยุดหยุดดับดับๆอ่ะ ก็เอา auto start stop ปิดทิ้งซะเนี่ยนะคะ นี่ก็คือก๋วยเตี๋ยวต้มยำ กุ้งแห้งเยอะๆ ถั่วน้อยๆ ไม่ใส่พริกเวอร์ชั่นแบบของเราเอง จานเดียวในโลกนะคะ ก็สามารถที่จะ custom ได้ในโหมด Individual นั่นเองนะคะ น่าใช้ไปโหมดพอดีนะคะ ในเรื่องของ Dimension เนี่ย มันก็จะอยู่ระหว่าง GLA กับ GLE เรียกว่าเป็นยาสามัญประจำบ้านนะขับได้ทุกคน ไม่เล็กเกินไป ไม่ใหญ่เกินไป พอดีกับเราเป็นที่สุด นอกเหนือจากนั้นเบาะหลังนั่งสบายมากด้วย เดี๋ยวไปนั่งพร้อม ๆ กันเลยค่ะ เมื่อกี้นะคะที่เรารีวิวข้างหลังไปแล้วว่าตอนพับเบาะเนี่ยมันจะมีพื้นที่เยอะมาก พอเข้ามาข้างในเนี่ยเราก็จะเห็นประมาณนี้เลย คือใส่เข้าไปได้เยอะๆ ไปจนถึงข้างหลัง แล้ว GLC ที่ไม่ได้เป็นคูปเนี่ยหลังคามันก็จะสูงยาวจากข้างหน้าไปถึงข้างหลังเลยนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะเวลาที่เราจะขึ้นมานั่งจริงเนี่ยเราก็แค่พับเบาะขึ้นมาง่าย ๆ แบบนี้ นี่นะคะ เป็นแบบ 40 20 40 นะคะ คือพับแบบเฉพาะเอาตรงกลางลงก็สามารถทำได้ ที่พื้นเนี่ยก็ยังเป็น AMG Floor Mat ด้วยนะคะ เป็นพรม AMG ที่ออกมาจากโรงงาน นั่งปุ๊บค่ะ โอ้โห พื้นที่เหนือศีรษะนี่ไม่ต้องพูดถึงเยอะมากนะคะ กว้างขวางสบายนะคะ รถสูงอีกด้วย เหยียดยาวได้เลยนะคะ แล้วก็เบาะดำเนี่ยเหมาะกับการเป็นรถครอบครัวอย่างยิ่ง ใครมีลูกเด็กเล็กแดงต่างๆนะคะ ไม่ต้องกลัวเลอะใช้ไปได้ยาวๆจนลูกโตเลยทีเดียว นอกจากนั้นกฎหมายคาร์ซีทเห็นว่าเพิ่งออกนะคะ ต่อไปนี้บังคับนั่งคาร์ซีททุกคนทั่วราชอาณาจักรเรียบร้อยค่ะ แน่นอน ISOFIX นะคะ ง่ายที่สุดติดตั้งง่าย ติดตั้ง 2 จุดตึกๆนะ ไม่ต้องกลัวล็อก belt ไม่แน่นหรืออะไรจัดไปเลย ISOFIX นะคะ ใส่ลงไปได้ทั้ง 2 ที่ หรือถ้าไม่ ISOFIX นะ ด้านหลังนั่งได้ 3 คนสบายมากๆนะคะ ไม่ต้องเถียงกันว่าใครจะนั่งกลาง เรียกว่าเป็นรถคันหนึ่งที่ตอบโจทย์ แล้วก็จะทำให้ทุกๆคนในครอบครัวเนี่ยตกหลุมรักได้พร้อมๆกันค่ะ คันนี้ตัว AMG ท็อปสุดวิ่งน้อยมาก 50,000 กิโล เราเปิดที่ราคาแค่ 2,190,000 เท่านั้นค่ะ จัดไฟแนนซ์ได้ 1,750,000 บาทนะคะ ผ่อนสบายๆ 5 ปีเดือนละ 35,000 บาทนะคะ ใครอยากถามรายละเอียดเพิ่มเติม การดาวน์การจัดไฟแนนซ์ การเทิร์นรถ โทรมาหาเราได้เลยที่ 092-924-5641 แล้วอย่าลืมจองได้เลยนะคะ หรือ add ไลน์มาคุยกันได้ที่เครื่องหมายแอดแล้วตามด้วยชื่อโชว์รูมของเรา Benz Motor Mall นั่นเองค่ะ นอกเหนือจากคันนี้นะคะ เรายังมีรถในตระกูล SUV ให้เลือกอีกมากมาย ทั้งตัว GLC ที่เป็นโฉม Facelift นะคะ หรือถ้าใครอยากได้ตัวโฉม Off Road ก็มีให้เลือกอยู่เช่นเดียวกัน สามารถที่จะมาเลือกกันได้เลยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะโทรมาสอบถาม หรือว่าไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ หรือว่าสามารถเข้าไปชมรายละเอียดรถคันอื่น ๆ ได้ที่เว็บไซต์ของเราทางด้านนี้เลยค่ะ หากว่าชอบชมรีวิวรถยนต์พรีเมียมของเน้งนะคะ ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด subscribe นะคะตรงนี้เลยนะคะ กดไลค์ให้เน้งด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างนี้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาเน้งมีการอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆนั่นเองค่ะ แล้วอย่าลืมชมวิดีโอทางด้านนี้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ